ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีผ่ากล่องดูดไฟล์วีโก้นะครับ ทำไมถึงต้องผ่ากล่องดูดไฟล์ ถ้าเกิดบางคนเครื่องมือไม่ถึง ไม่มีพวกเคียสรัสเซียเอยไม่มีโมดูล หรือพวกแท็กติกดีๆใช้นะครับ คุณก็ต้องผ่ากล่องเดียว ก็คือต้องใช้แค่แท็กผ่าอย่างเดียว ไม่มีทางไหนที่ทำได้เลยนะครับ เรามาดูขั้นตอนกันเลยครับเองก็มาที่นี่กันเลยนะครับ เราจะใช้ 2.47 ไม่ได้นะครับ เราต้องใช้ 2.23 เปิดโปรแกรมมาแล้วนะครับ สำหรับคนที่งบน้อยนะครับ หรือคนที่เริ่มทำก็โอเคก็ได้นะครับ ผ่ากล่อง อาจจะยุ่งยากเสียเวลานิดหน่อย แต่ก็โอเคครับ ก็ชัวร์ดี ก็ไปที่รูปรถนะครับ วีโก้ก็ใช่โตโยต้าครับวีโก้ มันจะไม่ตรงนี้ครับ พอเลือกมันจะไม่มีคำว่าวีโก้นะครับ มันจะเป็นคำว่าไฮลักซ์นะครับ เราต้องแกะกล่องออกมาดูก่อนครับว่าเบอร์ในกล่องเบอร์อะไร สมมติเรารู้ว่าเบอร์ในกล่องเราเนี่ยครับเป็นเบอร์ที่มันจะเขียนตรงปริ้น เรารู้ว่าโอเคเป็นเบอร์นี้ เราก็เลือก เดี๋ยวผมจะถ่ายโทรศัพท์ให้ดูอีกทีครับ นี่ดูคร่าวๆก่อน โอเค กดโอเคนะครับ ตอนนี้ผม ทำการปัดกีสายเรียบร้อยแล้ว ผมก็ดูไฟล์ก่อนละกัน ไม่เดี๋ยวค่อยมาดูขั้นโชว์อีกขั้นตอนว่าผ่ากล่องทำยังไง กดโอเคครับ แล้วก็ติ๊กนี้ออกนะครับ ไปที่คำว่า map นะครับ นี่ครับ ที่ดูดกล่องครับ กดนี้เลยครับ คราวนี้ก็รอนะครับ รอมันติ้วๆมันจะประมวลผลอยู่ นี่คือดูดไฟล์กล่องที่ออกมาเขียนนะครับ ปกติผ่ากล่องนี่ผมพูดง่ายๆผมไม่ได้ผ่ามานานมากแล้ว พอดีก็ต้องโชว์สอนวิธีการให้ลูกศิษย์ใหม่ๆหรือคนที่ใหม่ๆที่กำลังเริ่มเข้าวงการนี้ดูว่าเขาทำยังไง ถ้าบางคนโอเคมีงบก็ซื้อเครื่องมือดีๆแพงๆได้ แต่ถ้าไม่มีงบงบน้อยก็ใช้งี้ก่อนก็ได้ครับผ่ากล่อง อันนี้ครับ อันนี้คือเบอร์ ของรถ รหัสนี่นะครับ มันจะบอกหมดเลยครับ เครื่องอะไรครับเนี่ย 1 KD รอจนกว่าจะเต็มนะครับ โอเค เมื่อเต็มแล้วเราก็เหมือนเดิมครับ เซฟไฟล์ครับ ผมก็เอาไว้หน้าเดสก์ท็อปเหมือนเดิมครับเอา ori ครับ ไฟล์เดิม ori โอเคครับ อันนี้นะครับ มาแล้วครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วครับ ชักปลั๊กออกได้เลยครับ กดออกครับ ออก ออก โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมสอนขั้นตอนต่อไปให้ดูว่าทำยังไงนะครับ ขอบคุณครับ